พอกันทีกับการออกกำลังกายแบบเก่าๆ แล้วคุณก็ไม่มีเวลามากพอ หรือคุณต้องทนเจ็บกับการซิทอัพและการทำร้ายตัวเองไปอีกนานเท่าไหร่ หยุดก่อนแล้วดูนี่ เพราะเรามีทางออกให้คุณ สาระแนDirect ขอเสนอ นวัตกรรมล่าสุดแห่งการออกกำลังกาย Total Core ที่จะทำให้คุณสนุกสนาน เพลิดเพลิน ไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคุณ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันลำบากขนาดนี้เนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยพายไก่ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยเหยียบเท้า
โอ้ โทษโทษโทษนี่
โอ๊ย
ถ้าซิทอัพมันลำบากขนาดเนี้ยลองนี่ไหม Total Core นวัตกรรมใหม่ เพื่อหน้าท้องที่แบน
ฮะ
กระชับได้สัดส่วนเห็นผลภายใน 10 วัน แล้วยังใช้ง่ายแสนง่าย แค่นั่งเก้าอี้เป็น
หืมโอ๊ยใครๆก็นั่งเก้าอี้เป็นกันทั้งนั้นแหละ
นี่ ฉันก็หมายถึงว่าใครๆก็ใช้เจ้าเครื่องนี้ได้ยังไงล่ะ
ฮะ
ใช่แล้วครับ เพียงคุณนั่งเก้าอี้ได้ คุณก็จะมีรูปร่างเพรียวกระชับ ช่วงลำตัวที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง หรือด้านหลัง ให้กลายเป็นกล้ามเนื้อที่กระชับครบ 360 องศา Total Core ออกแบบมาเพื่อการบริหารของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนุนหลังที่ให้ความนุ่มนวล ล้อยางที่ไม่ทำลายพื้นผิว สายแรงต้านหุ้มด้วยวัสดุอย่างดี แผ่นยางเนื้อละเอียดทนทาน น้ำหนักเบาพับเก็บได้ประหยัดพื้นที่ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะปฏิวัติรูปร่างของคุณให้กลับมามั่นใจอีกครั้งกับ Total Core ไม่ต้องแย่งกันครับ เพราะนี่ไม่ใช่ของคุณ อยากได้ต้องซื้อเอง สาระแนไดเรกขอเสนอ Total Core จากราคาปกติ 4,990 บาท แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาตอนนี้ เรากัดฟันลดให้คุณทันที 1,000 บาท เหลือเพียง 3,990 บาท เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังจะได้รับจอมอนิเตอร์ เพื่อช่วยนับจำนวนครั้งในการเล่น มูลค่า 990 บาท ฟรีทันที คุ้มขนาดนี้จะรอช้าได้อย่างไร
โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 026660666 ย้ำนี่เป็นเรื่องจริง 026660666 ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน โทรมานะ